สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ จากญี่ปุ่นนะคะ ที่มีคุณแม่มาม้านะคะมาม้าลิสานะคะ เข้ามาเป็นสะพานบุญให้กับน้องช้างด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวของน้องลำพูนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ จากญี่ปุ่นนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ ช่วยน้องช้างทั้งสามเชือกนะคะ ช่วยสมทบทุนนะคะ ได้มีคะแนนนะคะ สร้างบ้านให้กับน้องช้างสามเชือกนะคะ ได้หลบแดดหลบฝนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นค่ะ ขอให้เจริญในหน้าที่การงานและทุกๆด้านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะก็มีหลายๆท่านเลยนะคะ ตามรายชื่อที่ช่วยเหลือน้องช้างมานะคะ เราก็กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ท่านแรกนะคะ ก็มามาลิสานะคะ จากญี่ปุ่นของเรานะคะ ที่ได้เป็นสะพานบุญนะคะ เป็นหัวเรือใหญ่ที่ช่วยน้องช้างสามเชือกนะคะ คุณแม่จ๋า
5,000
ค่ะก็ท่านแรกเลยนะคะ คุณแม่จินจันทิมานะคะ นากาจิมานะคะ1,000 เยนนะคะ แล้วก็ท่านที่สองนะคะหมามาจูนะคะแซ่ตันนะคะ2,000 เยนนะคะ ก็ท่านที่สามนะคะ คุณสาวิตรีนะคะ วงแสง1,000 เยนนะคะ แล้วก็ท่านที่สี่นะคะ พี่เพนะคะ1,000 เยนค่ะ ค่ะก็ท่านที่ห้านะคะ คุณชาตรีนะคะ โชติพินิษนะคะ1,000 เยนนะคะ แล้วก็ที่เจ็ดนะคะ เฮียหมูขอนแก่นนะคะ1,000 เยนจ้า ก็ท่านที่แปดนะคะ คุณตุ้ยนะคะ ดาประเสริฐนะคะ1,000 เยนนะคะ แล้วก็มีคุณณรงค์นะคะ บุญมี1,000 เยนด้วยนะคะ ก็น้องช้างสามเชือกนะคะ แล้วก็ท่านที่10นะคะ คุณชบาภัยส่องแจ้งนะคะ1,000 เยนนะคะ ก็คุณบัวลมนะคะ สมเงินนะคะ และครอบครัวนะคะ1,000 เยนนะคะ แล้วก็คุณลุงณภานะคะสีแก้วนะคะ1,000 เยนนะคะ คุณสุดารัตน์นะคะ พระสุนุมานะคะ1,000 เยน แล้วก็คุณซูตะอุนะคะ1,000 เยนค่ะ แล้วก็ท่านที่15นะคะ คุณสุนันทานะคะ ทาจิมะนะคะ2,000 เยนนะคะ ก็คุณแม่ต้อยนะคะ สุทัตตา1,000 เยนค่ะ ก็คุณมะมัวจูนะคะแซ่ตัน 5,000 เยนนะคะ ก็ธนากะมิซูโกะนะคะ1,000 เยนนะคะ ก็คุณรัชนีนะคะคล่องแคล้วนะคะ1,000 เยนนะคะ คุณซูโมคุณซูไฮนะคะ2,000 เยนนะคะ ก็คุณอุนะคะ 1,000 เยนนะคะ คุณออสนะคะ 1,000 เยนนะคะ แล้วก็คุณนงนะคะ นุชโคกสหัสดีนะคะ 2,000 เยนนะคะ คุณสินีนาฏนะคะ อินลาสิและครอบครัวนะคะ 1,000 เยนนะคะ คุณจินชมรัตน์ 1,000 เยนนะคะ ค่ะแล้วก็คุณชุมพลนะคะ คุณจันเพนเพ็งด้วงนะคะ 5,000 เยนนะคะ คุณสมพล จัน ลานุสรนะคะ 1,000 เยนนะคะ คุณซาซุมินะคะ 1,000 เยนนะคะ คุณอำนวยมารุมาโตะนะคะ 3,000 เยนนะคะ คุณลุงทวีนะคะ สุนา ลักษ์นะคะ 1,000 เยนนะคะ แล้วก็คุณรัตนานะคะ ปิ่นยูนะคะ 1,000 เยนนะคะ แล้วก็คุณเอื้อยพรนะคะ สั่งสอนอานัทนะคะ 1,000 เยนนะคะ คุณทิวาชัยชวลิตนะคะ และคุณวิโรจน์ศรีภูมินะคะ 5,000 เยนนะคะ ก็คุณไพเราะนะคะ เอี่ยมสะอาด 2,000 เยนนะคะ คุณไฮพอตหรือเปล่าเนาะนะคะ แม่ควานก็อ่านไม่ออกนะคะนี่ HIPOSE นะคะ KLAIRUNA นะคะ 1,000 เยนด้วยนะคะ ครอบครัวของเราก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ ช่วยน้องช้างสามเชือกนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ได้มี คะแนนนะคะ สมทบทุนนะคะ สร้างบ้านนะคะ ให้กับน้องช้างได้หลบแดดหลบฝนนะคะ ครอบครัวของเราก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋า ขอให้เจริญในหน้าที่การงานและทุกๆด้านนะคะ สุขกายสบายใจทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเมตตานะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นี่ เอาน้องลำพูนขอบคุณค่าก่อนเร็ว น้องลำพูนขอบคุณค่าคุณแม่คุณพ่อก่อนเร็วเราจะได้มีบ้านอยู่แล้วนะคะ มาขอบคุณค่าก่อนเร็ว ขอบคุณค่าสวยๆนะสวัสดีขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าคุณแม่ทุก ๆ ท่านเลยนะคะ นี่ค่ะเชือกนี้คือน้องลำพูนนะคะ คุณแม่จ๋า สาวสายโยกของเรานะคะ น้องอายุ 15 ปีนะคะ ส่วนเชือกนี้นะคะคือคุณยายฟ้าใสนะคะอายุ
ขอบคุณค่าเร็ว ไปสวย
59 ปีเลยนะคะ
ข้าวกันเร็ว ขอบคุณข้าวก่อน
จ้าสวยๆก็ลูกจ้าสวยๆขอบคุณค่าคุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะ
ข้าวกันเร็ว ขอบคุณข้าวกันเร็ว
ขอบคุณค่าก่อนนี่คุณยาย
ข้าวกันเร็ว
จะกินอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณค่าสวยๆก่อนเร็วเชิญมาจ้าจ้า
ว้าว
เอาจ้าก่อนจ้าก่อน ค่ะก็มีตรงนี้อีกหนึ่งเชือกนะคะ คือพี่บุญมีนะคะ นี่พี่บุญมีขอบคุณค่าก่อนขอเสียงก่อนเร็วภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ พี่บุญมีขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อนแล้วขอบคุณค่ะคุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยขอเสียงเหมือนนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดังๆเอาใจอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อน น้องลำพูนน้องลำพูนขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วเราจะได้มีร่มมีบ้านอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะค่ะดีๆจ้าจ้าดีๆ กลัวกลัวพี่บุญมีนะคะค่ะ นี่นะคะ ครอบครัวของเราก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะคะ ก็สมหวังดังใจหมายทุกประการนะคะ สุขกายสบายใจทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ เจริญในหน้าที่การงานและทุกๆด้านค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ